ครับพี่น้อง ต่อ ต่อ ต่อครับผม ว้าย โหดลงในหนองแล้วครับ เอ้า สิได้ต้มแลงบ่ครับ มื้อนั้นผมไปฮื้อหนองสาน้อยก็ได้ผัดอยู่ครับมื้อนั้น โอ้ มีฮอดไผ่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าดินยังซุ่มอยู่ครับ จั่งใดก็มีโตแล้วครับ ผมว่า เอ้า โอ้ โอ้ ฝุ่นครับฝุ่น โอ้ เพิ่นให้ถมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นอกประเด็นคือดุดหาเอี่ยนก่อนครับ หาแนวแกล้มแลงครับ คนแฮงบ่มักกินเหล้าอยู่แต่ใดประธาน <laughs> เอ้า ตัวนี้ไปหื้อให้เพิ่นครับ ก็สิกวาดขี้ควายนี่ขึ้นมานี่ครับ ยังสิบ่ได้ไล่ดินไกลครับ แต่ว่าถมเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ หาแนวแกล้มแลงซื่อๆ นะครับ นอกประเด็นครับ นอกประเด็นตัวนี้ เอ้ย เอ้า โอ้ ไง เอ้า โอ้ย มาจวดนะครับ โอ้ 8808 เวฟน้ำเงินสายจวดล่ะครับแนวนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิมีโตบ่ครับ ผมว่ามันต้องมีแหละครับ หม่องผมไปเฮ็ดมื้อนั้นก็บ่คิดว่าสิมี ก็ยังมีนะครับ โอ้ย บ่แม่นลาวเบรกมาแล้วบ่พี่น้อง รถคือแฮงนะครับมื้อนี้ โอ้ ย้านได้ไปอยู่เทิงลมอยู่ครับ ไง เปลี่ยนทางครับ เปลี่ยนทาง อยู่เทิงลมก่อนครับ อ้าว โอ้ ดันให้สองครับ โอ้ย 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 ขับโหดเหมือนโกรธเมียมาเลย <laughs> โอ้ย ให้ได้ต้มแน่เด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย เออ ควนเกี่ยวงอนมาแล้วครับ เออ สิมีโตบ่น้อครับ สิมีโตบ่น้อ มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้องเอ๋ย เพิ่นสูบออกแต่ปีใหม่เพิ่นเด้อพี่น้อง ว่าซั่นครับ เออ โอ้ ส่วนเวทม่วงเฮาจอดถ่ายคลิปครับ <laughs> ถมหนองนี่เพิ่นเหมา 23,000 นะครับ พี่น้องว่าพอเฮ็ดอยู่บ่ครับ น่าจะบ่ถึง 2 มื้อหรอกพี่น้อง โอ้ เอา วนอีกแล้วครับ มาลุ้นมาชมไปนำกันพี่น้องเอ้ย เอ้ย ได้จักสี่ห้าโตไคได้เนาะครับ พอได้ต้ม พอได้ผัดมื้อแลงครับ เออ เอา ลงหาอีกลูกพี่ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เฮาบ่ได้ไล่ดินมาไกลนะครับ ก็ดีคนละแบบนะครับ ตัวนี้ก็พอได้หาแนวกินไปนำนะครับผม ได้อีก โอ้ย <laughs> บ่เป็นพ้อโตอีหลี <laughs> โอ้ย มีแล้วดินซุ่มนั่น ถ้าอีกหน้าหนึ่งได้การ เอ้า ว่ามันแมคโครก็หาเอียนคือกันล่ะครับ พ้อดินซุ่มล่ะครับ พ้อแต่บักหลังลายครับอยู่นี่ โอ้ย ผู้ใดมาสั่งให้แท้ เออ มีตัวไหม มีตัวไหม ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอ เอ้ย โอ้ ฮอดดินซุ่มแล้วครับ น่าลุ้นครับ น่าลุ้น แบบนี้ แจ๋วแจ๋ว มีเปอร์เซ็นต์ครับ มีเปอร์เซ็นต์ โอ้ มีบ่พี่น้อง โอ้ ดินแนวนี้บ่เหลือแล้วครับ ผมว่า จั่งใดก็ต้องมีโตให้ชมแท้ล่ะครับ คิดว่า เออ เอ้ย เอา เอาตัวนี้หนีก็พ้อ คิดว่าถ้ามีก็สิพ้อนะครับ ถ้าบ่มีก็กินแห้วต่อไปครับ <laughs> โอ้ รถเจ้าของจอดไว้เสย เอ้ย โอ้ย มาเข้าดีเลยครับ เอ้ย ภารกิจหาเอี่ยนของเฮาครับ เออ เอ้ย เบิ่งพี่น้อง มันต้องมีแหละครับ ถ้าดินซุ่มแนวจั่งซี้ครับ เออ จุดประสงค์คือหาเอี่ยนเท่านั้นนะครับ <laughs> เรื่องงานแล้วยามใดก็ซ่างมันครับ มันงานเจ้าของครับ เออ ฮะ โอ้ กลนครับ กลน กำลังฮอดดินซุ่มครับ ยังครับ ยังบ่ทันได้เจออยู่ครับ เฮ็ดปานแมคโครเอาโลดพี่น้อง <laughs> เอา กลนต่อไป เอา เดี๋ยวให้เพิ่นก่นอีกก่อนพี่น้อง ถ้าเห็นโตเดี๋ยวสิถ่ายให้ชมใหม่นะครับผม บ่แม่นสิได้เอารถมาก่นซอยเพิ่นบ่ครับ เฮ็ดดี เอาพี่น้อง คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า EP หน้าครับ สวัสดีครับ